ค่ะ วิชาเทคโนโลยีนมและผลิตภัณฑ์นมนะคะ ตอนที่สี่ในวันนี้นะคะ เราจะนำเสนอเรื่องสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมค่ะ สมบัติเคมีทางกายภาพของน้ำนมที่เรานำเสนอตอนที่สี่ในวันนี้นะคะ แต่ว่าจะเป็นการบรรยายครั้งที่สองในหัวข้อสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมนะคะ ครั้งที่หนึ่งก็จะไปอยู่ในตอนที่สามค่ะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ อาจารย์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุนีย์ เอ็มมุสิกนะคะ เป็นอาจารย์คณะอุตสาหกรรมเกษตรนะคะ ภาควิชาเทคโนโลยีอุตสาหกรรมเกษตรและการจัดการ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือวิทยาเขตปราจีนบุรีค่ะ หัวข้อที่อาจารย์จะบรรยายในวันนี้นะคะ เรื่องสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนม อย่างที่แจ้งทราบแล้วว่าตอนนี้เป็นตอนที่เป็นครั้งที่สองนะคะ เพราะว่าสมบัติทาง เคมีกายภาพของน้ำนมเนี่ยมีหลาย หลายคุณสมบัติมากนะคะ ไม่สามารถบรรยายได้หมดในตอนเดียวนะคะ หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องของ หัวข้อที่หนึ่งเป็นวัตถุประสงค์ หัวข้อที่สองเป็นจุดเยือกแข็งหรือที่เราเรียกว่า freezing point หัวข้อที่สามนะคะ การนำไฟฟ้า หรือที่เรียกว่า electrical conductivity ความร้อนจำเพาะและจุดเดือด นะคะ specific heat อันนี้เป็นความร้อนจำเพาะนะคะ จุดเดือดก็คือ boiling point แล้วหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ห้าคือค่าความเป็นกรดด่างของน้ำนมนะคะ และคุณสมบัติ buffering นะคะ ค่าความเป็นกรดด่างก็เรียกว่า พี เอช นะคะ คุณสมบัติ buffering ก็เรียกว่า buffering property หลังจากการฟังบรรยายแล้วนะคะ ทุกท่านก็จะต้องทราบคุณสมบัติทางเคมีกายภาพที่สำคัญของน้ำนมนะคะ สามารถอธิบายบทบาทและความสำคัญของสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมได้นะคะ ก็คืออธิบายทั้งบทบาทนะคะ แล้วก็ทั้งความสำคัญของสมบัติทางเคมีกายภาพนั้นๆนะคะ ว่ามีบทบาทอย่างไรนะคะ มีความสำคัญต่อน้ำนมอย่างไรนะคะ ต่อมานะคะ ยกตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมได้นะคะ ว่า ถ้าน้ำนมมีการมีเปลี่ยนแปลงยังไง มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สมบัติทางเคมีกายภาพใดบ้างที่เปลี่ยนแปลงนะคะ อย่างที่อาจารย์แจ้งทราบไว้ตั้งแต่ต้นเนาะว่าสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมเนี่ยเราบรรยายมาสองตอนนะคะตอนที่สามกับตอนที่สี่นะคะตอนที่สามเนี่ยเป็นครั้งแรกและตอนที่สี่เป็นครั้งที่สองนะคะงั้นขอทวนก่อนนะคะสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมอ่ะชื่อก็บอกว่าจะต้องมีสมบัติทาง เคมีทางกายภาพทางเคมีนะคะ ทางกายภาพนะคะที่ได้บรรยายไปแล้วในตอนที่สามเนาะนะคะก็คือความถ่วงจำเพาะความหนืดแรงตึงผิวดัชนีหักเห นะคะอันนี้บรรยายไปแล้วในตอนที่สามตอนที่สี่วันนี้นะคะอาจารย์จะบรรยายเรื่องสมบัติทางกายภาพของน้ำนมในเรื่องของจุดเยือกแข็งนะคะการนำไฟฟ้า ความร้อนจำเพาะจุดเดือด นะคะ ก็คือสมบัติทางกายภาพที่เหลือแล้วก็สมบัติทางเคมีของน้ำนมที่จะบรรยายก็คือค่าความเป็นกรดด่างหรือว่าค่า พี เอช นะคะคุณสมบัติ buffering ของน้ำนมค่ะ จุดเยือกแข็งนะคะของน้ำนมนะจุดเยือกแข็งเราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า freezing point นะคะจุดเยือกแข็งของน้ำนมดิบจะมีค่าคงที่นะคะมากๆเลยคือจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงอันนี้เราพูดถึงน้ำนมดิบเนาะนะคะจะเป็นค่อนข้างคงที่เลยนะคะ จุดเยือกแข็งขึ้นอยู่กับอะไรบ้างนะคะขึ้นอยู่กับจำนวนไอออน นะ หรือจำนวนโมเลกุลของของแข็ง นะคะที่ละลายอยู่ในน้ำนม เช่นน้ำตาลแลคโตสแล้วก็คลอไรด์งั้นและจุดเยือกแข็งขึ้นอยู่กับจำนวนไอออน หรือจำนวนโมเลกุลของของแข็งที่ละลายอยู่ในน้ำนม นะคะ จุดเยือกแข็งสามารถบ่งชี้นะคะใช้เป็นตัวบ่งชี้การปลอมปนน้ำในน้ำนม นะคะบ่งชี้ได้ดีกว่าการหาความถ่วงจำเพาะแปลว่าอะไรแปลว่าความการวิเคราะห์การวัดความถ่วงจำเพาะเนี่ยก็บอกได้เหมือนกันว่าน้ำนมเราเนี่ยมีการปลอมปนน้ำหรือเปล่าแต่จุดเยือกแข็งเนี่ยจะบอกได้ดีกว่าว่าน้ำนมนั้นเนี่ยมีการปลอมปนน้ำหรือเปล่านะคะ กระบวนการแปรรูปต่างๆนะคะการพาสเจอไรส์โฮโมจีไนซ์นะคะไม่ได้ทำให้จำนวนโมเลกุลของของแข็งในน้ำนมเปลี่ยนไป คราวนี้ การแปรรูปไม่ได้ทำให้จำนวนโมเลกุลของของแข็งเปลี่ยนเพราะงั้นจุดเยือกแข็งก็ไม่เปลี่ยน นะคะนี่ไงเพราะว่าอะไรเพราะว่าจุดเยือกแข็งเกี่ยวข้องกันขึ้นอยู่กับจำนวนโมเลกุลของของแข็งเพราะงั้นการแปรรูปจำนวนโมเลกุลของของแข็งไม่เปลี่ยนงั้นจุดเยือกแข็งก็ไม่เปลี่ยนนะคะ จุดเยือกแข็งของน้ำนมดิบที่บอกว่ามีค่าคงที่มากๆเลยเนี่ยนะคะก็จะมีค่าอยู่ที่ลบนะอย่าลืมลบนะคะลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศาซีนะคะองศาเซลเซียสนะคะก็คือต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำนะคะจุดเยือกแข็งของน้ำนมดิบอ่ะบอกแล้วค่าคงที่ลบจุด ลบ ศูนย์จุดห้าห้า แต่เวลาเรารับซื้อน้ำนมดิบนะคะเราจะกำหนดนะคะอนุโลมนะจะกำหนดไว้ที่ลบ ศูนย์จุดห้าสองห้า ดีกรีเซลเซียสนะคะ ถ้าน้ำนมมีการมีน้ำปนมีการปลอมปนน้ำนะคะจุดเยือกแข็งก็จะเข้าใกล้ศูนย์นะคะเพราะว่าจุดเยือกแข็งของน้ำเนี่ยคือศูนย์องศาเซลเซียสนะคะถ้าน้ำนม ที่โดยปกติน้ำนมดิบเนี่ยจะมีค่าลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศาเซลเซียสถ้าเราใส่น้ำลงไป งั้นจุดเยือกแข็งมันจะเข้าใกล้ศูนย์เพราะว่าน้ำเนี่ยมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะคะมันก็จะ เพิ่มขึ้นเข้าใกล้ศูนย์นะคะนมน้ำเหลืองนะคะนมน้ำเหลืองหรือว่าคอลอสตรัมเนาะก็คือนมภายในหลังจากแม่วัวแม่โคเนี่ยคลอดลูกออกมานะคะภายในสามวันหรือว่าเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ย ก็จะเป็นนมที่ยังมีภูมิต้านทานนะคะมีโปรตีนอิมมูโนโกลบูลินเนี่ยสูงนะคะนมนี้เราคนไม่รับประทานเนาะนะคะถ้า มีนมน้ำเหลืองเนี่ยนมน้ำเหลืองเนี่ยจะมี จุดเยือกแข็งต่ำกว่า จุดเยือกแข็งของน้ำนมดิบเล็กน้อยนะคะ นมนะคะที่รีดตอนเช้านะคะจะมีค่าต่ำกว่าน้ำนมที่รีดตอนบ่ายนะคะ เวลาการรีดนมนะคะจะตอนเช้าตอนบ่าย ส่งผลต่อจุดเยือกแข็งนะคะ เครื่องที่เราใช้วัด จุดเยือกแข็งในน้ำนมนะคะเราเรียกว่าไคโอสโคป นะคะไคโอแล้วก็สโคปนะคะอันนี้วัดจุดเยือกแข็งของน้ำนม นะคะอ่ะอันนี้หน้าตาไคโอสโคปเป็นอย่างนี้เนาะนะคะก็ใส่ตัวอย่างน้ำนมไปแล้วเขาก็จะวัดจุดเยือกแข็งคราวนี้กราฟนะคะทางขวามือนะคะก็เป็นกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างจุดเยือกแข็งของน้ำนมและปริมาณน้ำที่ปนเปื้อนนะคะงั้นถ้าเราดูนะคะแกน x อ่ะดูแกน x ก่อนแกน x ก็คือเป็นปริมาณน้ำที่เติมลงไปนะคะแล้วก็แกน y เป็นจุดเยือกแข็งเป็นอุณหภูมิ นะคะองศา C เนาะนะคะแกน y เป็นอย่างนี้โดยปกติน้ำนมอ่ะมีจุดเยือกแข็งอยู่ที่เท่าไหร่นะลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศา C นะคะถ้าเราใส่น้ำใส่น้ำเพิ่มขึ้นเห็นไหมพอน้ำเพิ่มขึ้น น้ำเพิ่มขึ้นไป จุดเยือกแข็งก็จะเข้าใกล้ศูนย์ ศูนย์อยู่ตรงนี้ ศูนย์อยู่ตรงนี้เอาจริงๆก็คือถ้าเพิ่มไปอีกก็เป็นศูนย์นะคะเพราะงั้นถ้าเติมน้ำเยอะจุดเยือกแข็งจะเข้าใกล้ศูนย์นะคะ คุณสมบัติทางกายภาพของน้ำนมตัวต่อมาที่จะบรรยายนะคะ ก็คือการนำไฟฟ้าหรือที่เราเรียกว่า electrical conductivity น้ำนมเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้อยู่บ้างนะคะ เนื่องจากไอออนของสารละลายต่างๆในน้ำนมนะคะ ไอออนพวกนี้ ทำให้น้ำนมมีคุณสมบัติการนำไฟฟ้านะคะ ไอออนต่างๆ เช่นอะไร เช่นคลอไรด์นะคะ ทำให้เกิดประจุไฟฟ้าได้นะคะ น้ำนมโคปกติมีค่าการนำไฟฟ้านะคะอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ถึง สี่จุดเก้าสอง มิลลิโมล หน่วยเป็นมิลลิโมลเนาะนะคะ น้ำนม จากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบนะโคเป็นโรคเต้านมอักเสบได้นะคะ นมที่จากโรคเต้านมอักเสบก็ คุณภาพไม่ดีนะคะ ทานไม่ได้เนาะนะคะถ้าน้ำนมเนี่ยที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบจะมีการนำไฟฟ้าที่สูงขึ้นนะคะ อ่ะนี่ดู การนำไฟฟ้าของน้ำนมจากสัตว์แต่ละชนิดแต่ละชนิดเนาะนะคะ หน่วยเป็นมิลลิโมลดูของใครก่อนเลยดูของโคก่อน โคนะคะ แม่วัวเราเนี่ยแหละนะคะ มีการนำไฟฟ้าน้ำนมจากวัวเนาะจากโคเนี่ยมีการนำไฟฟ้าอยู่ที่นี่ สี่จุดหก โดยประมาณมิลลิโมลนะคะ ถ้า ก็ใกล้เคียงกับน้ำนมควาย น้ำนมควายมีค่าอยู่ที่ สี่จุดหกห้า นะคะ แล้วก็น้ำนมที่บ้านเราไม่ไม่ทานเนาะ แต่ประเทศอื่นอาจจะทานทานเลยแหละนะคะ ก็คือน้ำนมจากอูฐนะคะ มีค่าการนำไฟฟ้าอยู่ที่ หก โดยประมาณนะคะ มิลลิโมล ต่อมานะคะ เป็นค่าความร้อนจำเพาะและจุดเดือด นะคะ ค่าความร้อนจำเพาะและจุดเดือดนะก่อนอื่นต้องอธิบายก่อน ความร้อนจำเพาะหมายถึงอะไร นะคะ ความร้อนจำเพาะ ความร้อนเรารู้จัก แต่คำว่าจำเพาะเนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ โดยรวมเนาะ ความร้อนจำเพาะหมายถึงอัตราส่วนระหว่างปริมาณความร้อนที่ทำให้ ถ้าความร้อนจำเพาะของน้ำนมก็คือที่ทำให้น้ำนมมวลหนึ่งหน่วยร้อนขึ้นหนึ่งองศา ต่อปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำมวลหนึ่งหน่วยร้อนขึ้นหนึ่งองศา เพราะฉะนั้นคำว่าจำเพาะเนี่ยคือมันเทียบกับน้ำนะคะอ่ะเอาใหม่นะความร้อนจำเพาะหมายถึงอัตราส่วน ระหว่าง ปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำนมหนึ่งหนึ่งหน่วยร้อนขึ้นหนึ่งองศาเราใช้ปริมาณความร้อนตัวเนี้ยไปเท่าไหร่ นะคะเอาเป็นตัวตั้งหารด้วยปริมาณความร้อนที่ทำให้น้ำหนึ่งหน่วยร้อนขึ้นหนึ่งองศา ปริมาณความร้อนตัวนี้ใช้เป็นเท่าไหร่ เอามาเป็นตัวหาร นะคะ ก็เราจับกันนะคะหารกันก็จะได้ เป็นความร้อนจำเพาะ นะคะมีหน่วยเป็นแคลอรี่เห็นไหมแคลอรี่ก็คือปริมาณความร้อนนะคะ หารต่อกรัมนะคะก็หนึ่งมวลหนึ่งหน่วยก็คือกรัมนะคะต่อองศาเซลเซียสนะคะก็เป็นแคลอรี่ แคลอรี่หารด้วยกรัมคูณดีกรีเซลเซียสอย่างนี้ถ้าเขียนอย่างนี้ นะคะ อ่ะ ค่าความร้อนจำเพาะนะคะแตกต่างกันตามอุณหภูมิและองค์ประกอบในน้ำนมนะคะก็ถ้านมอุณหภูมิต่างกันองค์ประกอบในน้ำนมต่างกันนะคะความร้อนจำเพาะนะคะก็จะต่างกัน ความร้อนจำเพาะของน้ำนมปกตินะคะถ้าเราวัดที่ศูนย์องศาเซลเซียสนะจะมีความร้อนจำเพาะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ นะคะถ้าเราวัดน้ำนมที่สิบห้าองศาเซลเซียสความร้อนจำเพาะก็จะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามแปด เห็นไหมคะ อุณหภูมิต่างความร้อนจำเพาะต่างอุณหภูมิตรงนี้ สิบถึงสิบห้า แตกต่างกันตามอุณหภูมิต่างความร้อนจำเพาะก็ต่างกันนะคะ นี่ต่อมาเป็นเรื่องของจุดเดือดนะคะน้ำนมเนี่ยมีปริมาณของแข็งทั้งหมดนะคะประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะก็เอาส่วนที่เป็นน้ำออกส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นของแข็งนะคะส่วนที่เป็นของแข็งเนี่ยถ้าน้ำนมร้อยส่วนจะมีของแข็งคือส่วนที่ไม่ใช่น้ำอยู่สิบสามส่วนเพราะงั้นจุดเดือดของน้ำนมเนี่ยจะสูงกว่าน้ำเพราะมีของแข็งอยู่ นะคะจุดเดือดของน้ำนมสูงกว่าน้ำเนาะน้ำจุดเดือดเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งร้อยองศาเซลเซียสนะคะ งั้นจุดเดือดของน้ำนมสูงกว่านิดหน่อยก็คือ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ งั้นจบแล้วเนาะสมเออสมบัติทาง กายภาพนะคะจบแล้วเราพูดไปแล้วเรื่อง จุดเยือกแข็งการนำไฟฟ้าความร้อนจำเพาะจุดเดือดนะคะต่อไปนะอาจารย์จะพูดถึงสมบัติทางเคมีนะคะของน้ำนมก็คือค่าความเป็นกรดด่างแล้วก็คุณสมบัติ buffering นะคะ ค่าความเป็นกรดด่างและคุณสมบัติ buffering ของน้ำนมนะคะน้ำนมเนี่ยมีฤทธิ์เป็นกรดเล็กน้อยนะคะค่าความเป็นกรดด่างก็คือ พี เอช เนาะ นะคะน้ำนมบอกว่ามีฤทธิ์เป็นกรดเล็กน้อยงั้น พี เอช เนี่ยสเกลก็คือศูนย์ถึงสิบสี่นะคะตรงกลางคือเจ็ด นะคะถ้าต่ำเนี่ยจะเป็นกรดอันนี้ข้างบนก็จะเป็นด่างหรือเป็นเบสเขาเป็นกรดเล็กน้อยนะคะก็อยู่ตรงประมาณนี้ หกจุดหก นะคะ นะ หกจุดหก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มีช่วงนะคะ ตั้งแต่ หกจุดสาม ก็ได้ถึง หกจุดเก้า ก็ได้ นะคะ ถ้ามีค่าต่ำ ถ้ามีค่าต่ำมากๆนะคะ ถ้า pH ต่ำแปลว่าอะไร แปลว่าเป็นกรด งั้นถ้ามีค่าต่ำ แปลว่าน้ำนมนั้นเนี่ยอาจจะปนเปื้อนนมน้ำเหลืองได้ รู้จักแล้วนมน้ำเหลืองก็คือคอลอสตรัมนะ คอลอสตัม คอลอสตุมเนี่ยแหละนะคะ หรืออาจจะปนเปื้อนจุลินทรีย์ที่สร้างกรดได้ เพราะต่ำเป็นกรดเนาะ จุลินทรีย์บางชนิดสามารถสร้างกรดได้ ถ้าน้ำนมปนเปื้อนจุลินทรีย์ จุลินทรีย์ไปสร้างกรด ค่า pH ของน้ำนมก็จะลดต่ำลง นะคะ แต่ถ้ามีค่าสูงกว่าที่ควรจะเป็นเนาะประมาณ หกจุดหก เนี่ย นะคะ หรือ หกจุดสาม ถึง หกจุดเก้า โดยประมาณ ถ้าวัดแล้วสูงเลย แปลว่าเริ่มมีฤทธิ์เป็นด่างละ ก็จะมาจาก โคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบ ซึ่งเราก็ไม่ต้องการเช่นกันนะคะ นอกจากค่า pH นะคะ ยังวัด นอกจากการวัดค่า pH แล้วเนี่ย อันนี้เครื่องวัดค่า pH ก็จะมี pH meter เนาะ เป็นตัววัดนะคะ เรายังวัดปริมาณกรดในน้ำนมได้จากการไตเตรตนะคะ วัดได้จากการไตเตรตเราก็เรียกว่า titratable acidity ก็คือเอาน้ำนมไปไตเตรตนะคะ เราก็คำนวณออกมานะคะ ถ้าเรานำน้ำนมไปไตเตรตนะคะ คำนวณค่ากรดออกมาในรูปของกรดแลคติกเนี่ย เราจะพบว่าน้ำนมนะคะ มีปริมาณกรดอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ ในรูปของกรดแลคติกนะคะ คุณสมบัติทางเคมีตัวต่อมานะคะ ก็คือ คุณสมบัติ buffering นะ buffering เนี่ยหมายถึงอะไรนะคะ คุณสมบัติ buffering ก็คือคุณสมบัติที่ป้องกัน ไม่ให้ค่า pH เปลี่ยนไป นะคะ เราเรียกว่า buffer ตัว buffer เนี่ยก็คือการป้องกันไม่ให้ค่า pH มันเปลี่ยนนะ ถ้ามีคุณสมบัตินี้เราก็เรียกว่า buffering property เนาะ คุณสมน้ำนมนะคะ มีคุณสมบัติที่ป้องกันไม่ให้ค่า pH เปลี่ยนเนี่ย ในช่วง pH สูงกว่าจุดตกตะกอนแข็งตัวของนมนะคะ เขาจะมีคุณสมบัติเนี้ยก็คือในช่วงนี้นะคะ pH เอ่อ สี่จุดแปด ถึง แปดจุดสาม นะคะ นะคะ อ้างอิงของอาจารย์นะคะ ก็มาจากส่วนใหญ่ก็มาจากกรมปศุสัตว์เนาะ แต่อย่างไรก็ตามก็ตามเนี้ยสี่หัวข้อนี้นะคะ ผู้ฟังก็สามารถไปค้นหาเพิ่มเติมได้ค่ะ สำหรับบทสรุปเนาะ ทั้ง ทั้ง สมบัติทางเคมี สมบัติทางกายภาพของน้ำนมในวันนี้นะคะ อันแรกเลย จุดเยือกแข็ง อย่างที่บอกจุดเยือกแข็งเราเรียกว่า freezing point นะคะ จุดเยือกแข็งของน้ำนมทำไมค่อนข้างคงที่อยู่ประมาณนี้ ลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศาเซลเซียสนะคะ เครื่องมือที่เราใช้วัดจุดเยือกแข็งเราเรียกว่า ไคโอสโคป มันบอกอะไรเราบ้างจุดเยือกแข็งบอกว่าถ้าน้ำนมปลอมปนน้ำนะคะมีการปลอมปนปลอมปนน้ำไปเนี่ยจุดเยือกแข็งของน้ำนมจะเข้าใกล้ศูนย์เหตุผลเพราะอะไรเพราะจุดเยือกแข็งของน้ำคือศูนย์ นะคะจุดเยือกแข็งของน้ำนมคือลบ ศูนย์จุดห้าห้า องศาซีถ้าน้ำนมปลอมปนน้ำมันเป็นไง มันก็จะเข้าใกล้ศูนย์นะคะอันนี้ น้ำ อันนี้น้ำนม นะคะถ้ามีการปลอมปนนะอ่ะเข้าใกล้ศูนย์ นะคะตัวต่อมาคุณสมบัติทางกายภาพต่อมาก็คือการนำไฟฟ้า electrical conductivity นะคะน้ำนมมีค่าการนำไฟฟ้าอยู่ที่ สี่จุดหกหนึ่ง ถึง สี่จุดเก้าสอง มิลลิโมลนะคะอ่านว่ามิลลิโมล นะคะนมที่มาจากโคที่เป็นโรคเต้านมอักเสบเนี่ยการนำไฟฟ้าจะสูงขึ้น จะสูงขึ้นเนาะชนิดประเภทของนมเมื่อกี้เอาตารางให้ดูเนาะนมโคนมควายนมอูฐเนี้ยการนำไฟฟ้าก็แตกต่างกันนะคะ ต่อมาเป็นความร้อนจำเพาะก็คือ specific heat แล้วก็จุดเดือด boiling point นะคะความร้อนจำเพาะนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของน้ำนมด้วยนะคะอย่างที่ แจ้งให้ทราบเนาะอย่างเช่นน้ำนมที่อุณหภูมิศูนย์องศาเนี่ยมีความร้อนจำเพาะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสองศูนย์ ในขณะที่น้ำนมที่อุณหภูมิ สิบห้า องศานะคะมีความร้อนจำเพาะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสามแปด นะคะจุดเดือดของน้ำนมสูงกว่าน้ำเล็กน้อยเพราะมีของแข็งอยู่นะคะก็จะมีจุดเดือดเท่ากับ หนึ่งร้อยจุดศูนย์เจ็ด องศาเซลเซียสนะคะ ค่าความเป็นกรดด่างค่า พี เอช และคุณสมบัติ buffering นะคะค่าความเป็นกรดด่างของน้ำนมมีค่าเท่ากับ หกจุดหก ก็มีช่วงกว้างเนาะ หกจุดสาม ถึง หกจุดเก้า อย่างเงี้ยนะคะก็ก็ยังมีช่วงกว้างอยู่นะคะแล้วก็ถ้าวัดกรดที่ไตเตรตได้นะคะในรูปของกรดแลคติกเนี่ยน้ำนมจะมีกรดอยู่ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถึง ศูนย์จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นอกจากทราบถึงคุณสมบัติแล้วนะคะก็ยังทราบถึงปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณสมบัตินั้นๆนะคะปลอมปนน้ำอุณหภูมินะส่งผลไหมนะคะ อันนี้ทุกท่านทราบและทั้งตอนที่สามและตอนที่สี่ที่อาจารย์บรรยายในวันนี้ทุกคนทราบแล้วนะคะเรื่องคุณสมบัติทางกายภาพแล้วก็คุณสมบัติทางเคมีของน้ำนมนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อาจารย์ก็ขอจบการบรรยายนะคะในวิชาเทคโนโลยีนมและผลิตภัณฑ์นมนะคะในตอนเรื่องคุณสมบัติทางเคมีกายภาพของน้ำนมไว้ณ ที่นี้นะคะขอบพระคุณค่ะ